ร้ายกาจมาก
นี่โอ้โห
ครับไกรเลิกเสวนาครับ
นี่ไกลเริ่มเสวนานะครับ
โอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อนแน่ไกลเลิกใช่ไหมครับคุณไกลเลิก
ครับไกลเลิกครับ
คุณไกลเลิกอธิบายวิธีการเล่นในสเก็ตบอร์ดเครื่องยนต์
จะมีเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์4จังหวะ
ครับ
ซึ่งใช้โดยตรงก็คือใช้กับ เครื่องตัดหญ้า เรามาพัฒนาให้มาอยู่ในสเก็ตบอร์ดให้ได้
อ๋อ
ติดเครื่องยนต์เข้าไปปั๊บแล้วเอียงเลี้ยวล่ะ
อืม อืม อ่า
เอียงเลี้ยว
อ่า
เอียงเลี้ยวก็เลยได้ไอ
อ๋อ
เอียงยังไงเอียง
เดียตัว
นี่
ยังไงเอียงยังไง
เอียงลักษณะเอียงซ้ายเอียงซ้ายก็คือเลี้ยวซ้าย
สมมุติเลี้ยวซ้ายเนี่ย
อ๋อ
เอียงขวาก็คือเลี้ยวขวา
กดลงไป ทางก้น
อ่
พอกดปั๊บล้
ครับ
า
อจะหมุนตาม
ครับล้อจะหมุน
อ่า
แล้วเวลาเร่งเครื่องไปข้างหน้าล่ะครับ
อ่า
เกิดถ้าเร่งเครื่องไปหน้าก็คือต้องบิดเท้า
อ๋
ไปข้างหน้านี้
ครับ
อ
บิดเท้า
เร่งได้เร่งเครื่องได้ด้วย
ครับเร่งเครื่องได้ด้วย
เพื่อจะหนีพวก
อย่างนี้น้องไกลเลอร์เนี่ย step ดีนะ
เออ
ต้องมีแบบ
อ่า
ครับ
ดาว
เป็นแดนเซอร์เก่าป่ะ เป็นแดนเซอร์เก่าหรือเปล่า
แล้ว เวลาเบรกทำไง
เบรกก็คือจะใช้แบบการผวาที่จะล้ม
อ่า
ปุ๊บเบรก
นี่มาจากท่า โอ้โหต้องมีท่านะ
ครับ
ได้ขอดูใหม่ทีเพราะเบรกมาจากไหนมาจากไหน
ครับ เบรกครับ
ผวาล้ม
นี่
เกิดถ้าเร่งก็คือผวาที่จะเร่งครับ
ใช้ได้ ออกเทปได้เลยนะเนี่ยครบแล้วครบแล้ว
คริสติน่า Dancing Queen
โอ้
ครับครับครับ
นะไกลเลิกนะ
ยอดเยี่ยมมาก
เอาตบมือให้หน่อย นี่ใช้ประกอบกันได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ครับประกอบกันได้ครับ
ลองเดี๋ยวให้น้องเขาสตาร์ทแล้วขับออกไปเลยไหม
สตาร์ทแล้วเราขับออกไปทางนี้เลยนะได้ไหมได้ใช่ไหมจัดไว้ก่อนไหม เอาสตาร์ทครับเพื่อนสตาร์ทเองได้เลยใช่ไหมฮะ
เอ๊ะเขาจะ สตาร์ทเองได้ครับเพราะว่ามันจะอยู่ตำแหน่งที่เหมาะสมอยู่แล้วครับ
ไปทางนี้นะครับไปทางนี้นะครับอ้าว
อ๋อ
นี่
โอเคเรา bye bye คุณไกลเลิกตรงนี้นะครับจากนั้นก็ขอขอบคุณน้อง
บ๊ายบายแล้วนะครับ
อาคมน้องโกศล
โกศล นะครับจากเทคโน